สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับรายการตีให้แตกในรายการตอนที่สองนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะครับคือเรื่องของวิชาลูกเสือนะครับว่าวิชาลูกเสือของเราควรจะยกเลิกหรือว่าควรจะไปต่อและถ้าไปต่อเราจะไปต่อกันอย่างไรนะครับซึ่งต้องบอกว่าในช่วงนี้มีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของวิชาลูกเสืออยู่พอสมควรนะครับแล้วก็อีกไม่กี่วันนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ก็จะเป็นวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือนะครับซึ่งจะครบรอบหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปีแล้วนะครับซึ่งก็ตอนนี้มีดราม่าในสังคมโซเชียลออนไลน์ต่างๆมากมายเลยว่าควรจะยกเลิกได้แล้วชุดแพงเหลือเกินวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการนะครับแล้วก็ตัวแทนของผู้ปกครองมาอยู่ในรายการของเราแล้วนะครับขออนุญาตแนะนำท่านแรกเลยนะครับ
ท่านผอ.สายัณห์สันทัศน์นะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับท่านเป็นผู้ตรวจการลูกเสือประจำสำนักงานลูกเสือแห่งชาตินะครับแล้วก็เป็นอดีตผู้อำนวยการสำนักการลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียนของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ก็ต้องบอกว่าคร่ำหวอดอยู่ตรงนี้มาหลายสิบปีเลยนะครับท่านที่สองนะครับขออนุญาตแนะนำให้รู้จักกับท่านดร
ภัทรโรจน์นะครับกมลโรจน์สิรินะครับสวัสดีครับท่านดร.ภัทรโรจน์ครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนแสงวิทยานะครับแล้วก็เป็นอดีตกรรมการลูกเสือโลกภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกครับ
ท่านที่สามนะครับท่าน
ดร.เลิศจันทาสีเหลืองสวัสดิ์นะครับหรือท่านดร.แอะนะครับสวัสดีครับท่านดร.ครับ ครับท่านเป็นผู้ประสานงานโปรแกรม Scout of the World Award นะครับประจำประเทศไทยแล้วก็เป็นกรรมการที่ที่ปรึกษาฝ่ายกิจกรรมของ Better World Framework ของสำนักงานลูกเสือโลกภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกด้วยแล้วก็เคยได้รับรางวัล Messenger of Peace Hero Award ของลูกเสือโลกด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเห็นภาพลูกเสือโลกในระดับสากลเลย
และอีกหนึ่งท่านนะครับที่วันนี้ขาดไม่ได้เลยคือตัวแทนของผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบนะครับ
คุณสรัญจิรวงศ์นะครับสวัสดีครับคุณสรัญครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาต
ตรงเริ่มต้นตรงนี้เลยนะครับเนื่องด้วยว่าในดราม่าในโซเชียลออนไลน์นะครับมีมากเลยแล้วก็คุณสรัญเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้นำใบเสร็จรับเงินที่บอกค่าชุดมีราคาแพงมากเลยแล้วมีผลกระทบนะครับแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ท่านโพสต์บอกว่าเอ๊ะการการก่อไฟการผูกเงื่อนเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มากน้อยแค่ไหนขออนุญาตคุณสรัญได้เกริ่นตรงนี้สักเล็กน้อยว่าเออมันมีเหตุอะไรยังไงนะครับได้เล่าให้กับพวกเราได้ฟังตรงนี้สักเล็กน้อยครับขอเชิญคุณสรัญครับ
อ่าก็ขอขอกล่าวก่อนนะครับว่า คือในในส่วนตัวของผมเนี่ยผมเป็นอ่าผู้ปกครองนะครับก็ พอเห็นเรื่องบิลค่าชุดลูกเสืออะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็เราคิดว่า มันราคามันสูงเกินไปไหมหรือว่า เราควรจะ จะแบบว่า มีอะไรมาแทนในชุดลูกเสือได้บ้างอะไรเงี้ยแล้ววิชาที่เราเรียนไปแบบเนี้ย เราใช้ได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ในมุมมองของคุณสรันมองว่าค่าชุดเนี่ยมันค่อนข้างสูงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็คิดว่าน่าจะมีอะไรมาทดแทนได้ไหมเพื่อลดภาระของผู้ปกครองตรงนี้สักเล็กน้อยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็วิชาลูกเสือที่เรียนเรียนกันอยู่เนี่ยรู้สึกบางทีมันใช้ประโยชน์ได้ไม่เยอะ ก็เลยอยากจะให้มีการปรับปรุงแก้ไขเหล่านี้นะครับซึ่งจากการโพสต์ของคุณสรันเนี่ยครับทำให้มีเพจเพจหนึ่งนะครับชื่อว่าเพจ
ถูกต้องครับ
Drama Addict นะครับก็ได้ขานรับกับตรงนี้นะครับแล้วก็มีการแชร์ไปถึง แปดพันหนึ่งร้อย แชร์นะครับแล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นตรงนี้กว่า เจ็ดพันสามร้อย คนนะครับแล้วก็มีทั้งสื่อมวลชนทีวีต่างๆหนังสือพิมพ์ต่างๆก็มาเล่นกระแสนี้นะครับกันพอสมควรจนกระทั่งท่านรัฐมนตรีตรีนุชเทียนทองนะครับก็มาขานรับตรงนี้นะครับซึ่งก็ไม่เห็นว่าพอท่านรัฐมนตรีตรีนุชออกมาพูดตรงนี้ปุ๊บก็มีกระแสดราม่าในวงการลูกเสือเช่นเดียวกันว่าเอ๊ะท่านรัฐมนตรีพูดอย่างนี้มันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องยังไงนะครับวันนี้เราคงจะได้มาพูดคุยตรงนี้กันนะครับขออนุญาตถามความเห็นของท่านผอ.สายัณห์สักเล็กน้อยครับว่าตรงนี้ท่านผอ.สายัณห์มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องชุดของลูกเสือบ้างครับในการจัดการเรียนการสอนค่าใช้จ่ายตรงนี้ในฐานะที่ท่านเคยดูแลตรงนี้มาก่อนครับขอเรียนเชิญท่านผอ.สายัณห์ครับ
ครับขอบคุณมากครับ เอ่อเรื่องชุดเครื่องแบบลูกเสือเนี่ยมันเป็น เป็นปัญหามานานพอสมควรแล้วนะครับ ว่า เอ่อเด็กเนี่ยเอ่อไม่สามารถที่จะซื้อชุดได้นะครับ มี มันมี คำกล่าวอยู่ นะโดยท่าน บี พี ท่านกล่าวเองนะครับว่าความเป็นลูกเสือเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่เครื่องแบบนะ มันอยู่ที่การปฏิบัติตัวของเขาอยู่ที่จิตใจของเขานะอยู่ที่การที่เขาได้ทำตามคำปฏิญาณและกฎจะมากกว่า และ บี พี ยังพูดอีกว่า เมื่อเด็กเนี่ยเป็นลูกเสือถึงแม้จะไม่แต่งเครื่องแบบแล้วเนี่ย อีกหน่อยเขาก็อยากแต่งเครื่องแบบเองคือเครื่องแบบเนี่ยไม่ใช่มันจะต้องไม่ใช่สิ่งที่บังคับนะครับแต่มันจะเป็นสิ่งที่จูงใจนะ ส่วนราคาแพงเนี่ยมันก็มีวิธีการที่จะทำให้ถูกลงเนี่ยมีตั้งหลายวิธีนะครับ เอ่อ ผมเล่าให้ฟังนิดนึงว่า เอ่อมีอยู่สมัยหนึ่งนะครับที่เอ่อผู้ใหญ่ในกระทรวงสมัยนู้นนะครับนะ ก็อยากจะเปลี่ยนเครื่องแบบนะครับ ผมเองเนี่ยผมอึดอัดใจมากเลยจะเปลี่ยนเครื่องแบบเป็นหลายๆสีนะครับ ผู้ปกครองก็เดือดร้อนอยู่แล้วผมก็เลยเอ่อพยายามที่จะ เอ่อให้ให้คงไว้นะครับคือพยายามที่จะไม่ดำเนินการตาม ผมให้ผลอย่างนี้นะครับแล้วก็มีการประชุมเกี่ยวเรื่องของเครื่องแบบหลายครั้งด้วยกัน ผมจะให้ความเห็นว่า เอ่อท่านครับท่านท่านกรรมการที่เคารพครับ เครื่องแบบสีกากีของเราเนี่ยมันมีความหมายลึกซึ้งนะครับหนึ่งมีความหมายสองจำนวนมันมีมหาศาลเลยนะครับความหมายก็คือ ใน ข้อบังคับ ว่าด้วยลูกเสือสมัยโบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกนะครับ เขียนเลยว่า สีที่เป็นเครื่องแบบลูกเสือนะครับ ใช้คำว่าสีดินแดงนะครับ ไม่ใช่สีกากี สีดินแดงความหมายของสีดินแดงคืออะไร ก็คือผู้ที่จะสวมชุดนี้นะครับนะ จะเป็นข้ารองพระบาทจะรองรับพระบาทของพระเจ้าอยู่หัวที่เสด็จไปเราจะรองรับ งานของพระองค์
ครับ
คนที่เป็นข้าราชการหรือเป็นลูกเสือเนี่ยเราจะทำหน้าที่คล้ายๆกันคือรองรับนะภารกิจของพระองค์นะครับ
ครับ
เป็นเหมือนกับดินเหมือนกับทรายนะครับที่จะรองรับนี่คือประเด็นที่หนึ่งนะครับความหมายดีมากนะครับสีกากีเนี่ยแล้วก็เป็นสีที่
ครับ
สกปรกยาก
ท่านผอครับ ผมขออนุญาต
ครับผม
ตามที่เมื่อกี้สักครู่ท่านบอกนะครับท่าน บี พี ได้บอกว่าไม่จำเป็นต้องใส่ชุดลูกเสือก็ได้เหรอครับ
อ๋อ
ลูกเสือไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้แล้วก็ในกฎกระทรวงนะครับก็มีมานานแล้วนะครับก่อนที่ท่านตรีนุชจะจะประกาศด้วยซ้ำไปว่าให้สามารถแต่งเครื่องแบบชุดลำลองได้ก็คือมีผ้าผูกคอมีหมวกก็ใช้ได้แล้วนะครับ
งั้น
อ้าวแล้วงั้นงั้นผมขออนุญาตเรียนสอบถามท่านผอดร.ภัทรโรจน์นิดนึงครับในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาเราสามารถทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอครับว่าไม่ต้องแต่งชุดลูกเสือแล้วก็เรียนลูกเสือเพราะผมเห็นทุกโรงเรียนตอนนี้ก็เหมือนกับต้องใส่ชุดลูกเสือกันหมดนะครับพออันนี้ผมก็รู้สึกงงเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะอ้าว เอาไม่ต้องแต่งชุดลูกเสือก็เรียนลูกเสือได้ด้วยเหรอเพราะว่าตั้งแต่เด็กจนโตก็ถูกบังคับให้ใส่มาตลอดเลย เพิ่งเพิ่งเพิ่งทราบวันนี้เหมือนกันแล้วคุณสลันก็เพิ่งทราบไหมเนี่ย <laughs> ถูกไหมเออนี่งั้นแสดงว่าทั้งประเทศเข้าใจกันผิดหมดเลยสิเนี่ย แล้วแถมยังบอกว่ากฎกระทรวงก็มีอยู่แล้วว่าไม่จำเป็นต้องใส่ด้วยแสดงว่าทุกโรงเรียนเข้าใจผิดเหรอครับท่านผอ.ภัทรโรจน์ครับ
จริงๆเหมือนกับที่ท่านผอ.สายัณห์ได้พูดเอาไว้นะครับว่า แม้แต่ท่าน วี พี เองหรือว่ากฎกระทรวงเองก็อนุญาตว่าการฝึกอบรมเนี่ย เราใช้ชุดลำลองในการฝึกกิจกรรมลูกเสือ นะครับแต่ทำไมต้องแต่งเครื่องแบบลูกเสือล่ะครับ นะครับเครื่องแบบลูกเสือเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น symbolic framework หนึ่งในแปดของ Scout Method หรือวิธีการของลูกเสือ
อื
ถามว่าที่มี
ม
สองปีเนี่ย ผมเองเนี่ยเมื่อสักสองเดือนที่ผ่านมาจะต้อง ได้รับเชิญไปเป็นประธานที่เปิด ผมเองยังแต่งตัวแทบจะไม่ถูกเลยว่าเครื่องหมายอะไรติดอยู่ตรงไหน เพราะมันห่างห่างวิห่างการแต่งตัวเป็นเวลานาน ดังนั้นเมื่อการฝึกเด็กนะครับ ถ้าเราไม่ฝึกให้เขาแต่งตัวเป็นประจำ เฉพาะมีพิธีการถึงจะแต่ง เด็กเขาก็จะมีการแต่งตัวที่จะไม่ไม่รู้หรอกครับว่าอะไรจะแต่งตัวตรงไหนอะไรเครื่องหมายต้องอยู่ตรงไหนถุงเท้าอยู่ตรงไหนหมวกตรงไหนมันเป็นการฝึกให้มีความคุ้นชินแล้วก็เสริมสร้างความเป็นวินัย แต่ในเวลาฝึกเราต้องดูง่ายๆครับดูเวลาเราไปอยู่ค่ายพักแรม นะครับผู้ปกครองจะทราบว่าเราจะแต่งเครื่องแบบลูกเสือคือพิธีเปิด หรือการเปิดกองตอนเช้าหลังจากนั้นผู้กำกับจะให้นักเรียนลูกเสือเนตรนารีไปเปลี่ยนเป็นชุดลำลองแล้วก็ผูกเฉพาะอย่างเดียวที่เป็นความความหมายของลูกเสือก็คือ สองสิ่งนี้ครับ คืออะไรครับ
อืม
ผ้าผูกคอและวอกเกิล นี่คือสัญลักษณ์ความเป็นลูกเสือจริงเมื่อคล้องปั๊บ ท่านจะเป็นกฎลูกเสือข้อที่สี่แล้วว่าท่านจะเป็นพี่น้องกับลูกเสือทุกคนและเป็นพี่น้องกับลูกเสือทั่วโลก
ท่านผอครับผมขออนุญาตในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริหารสถานศึกษาท่านจะทำยังไงครับไม่ต้องแต่งชุดแล้วหรอหรือว่ายังไงครับเพื่อจะได้เป็นแนวทางให้กับผู้บริหารสถานศึกษาทั่วประเทศได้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 ทราบด้วย
นะครับ สำหรับโรงเรียนแสงวิทยาก็ยังแต่งอยู่นะครับเพราะเป็นการฝึกเด็กถามว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าจะแก้เราจะแก้ปัญหาต้องมองที่ไหนก่อน เราจะมองที่เครื่องแบบหรือเราจะมองที่กิจกรรม นะครับถ้าจะมองที่เครื่องแบบเราต้องไปแก้ปัญหาที่เครื่องแบบก่อน ว่าตอนนี้ นะครับ เรื่องการแต่งกายเนี่ย เครื่องหมายต่างๆมันโดนผูกขาดโดยองค์กร ของรัฐที่คือศึกษาภัณฑ์ ถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าเราสามารถซื้อ เครื่องเครื่องหมายต่างๆได้จากหลากหลายแหล่ง นะครับอย่างอย่างสำเพ็งก็มีขายครับราคาถูกกว่าศึกษาภัณฑ์แต่เขาขายไม่ได้เพราะอะไรติดเรื่องของลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์
นะครับซึ่งลิขสิทธิ์ตรงนี้ศึกษาภัณฑ์ได้ให้กับสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ตามจำนวนปริมาณหรือไม่อันนั้นเราไม่ต้องพูดถึง
อืม
นะครับ ถ้าเราลดเรื่องลิขสิทธิ์ลงตรงนี้ค่าใช้จ่ายก็น้อยลง
ราคาจะลดลง
ใช่
อืมเอออันนี้เป็นประเด็นที่เราก็ไม่เคยนึกเหมือนกันนะครับมีค่าลิขสิทธิ์
ครับอย่างเครื่องหมายเสื้อเข็มเนี่ยถ้าผู้ปกครองไปซื้อสิบบาทซื้อสำเพ็งไม่ถึงห้าบาท
อืม
ราคาต่างกันเยอะเพราะฉะนั้นเครื่องแบบชุดลูกเสือก็แค่เอาเสื้อมาสวมเท่านั้นเองที่เปลี่ยน มันไม่ใช่แบบนี้ที่สมัยนี้ แต่แขนงออกไปโดยโรงเรียนมัธยมมีกางเกงสีดำบ้าง
อืม
พัฒนาเหมือนโรงเรียนเอกชนบ้างเป็นสีน้ำเงินบ้าง บางโรงเรียน
ท่านผอครับ
รัฐบาลก็ยังเป็นกางเกง
ผมผมขออนุญาตเรียนสอบถามท่านผอดร.ภัทรโรจน์ครับสมมุติถ้ามีผู้ปกครองอย่างคุณสรันเนี่ยครับอยู่ในโรงเรียนท่านผอแล้วบอกว่าเรื่องชุดเนี่ยผมซื้อไม่ไหว ท่านผอจะแก้ปัญหานี้ยังไงให้กับท่านคุณท่านคุณสรันครับหรือว่าจะในโรงเรียนรัฐที่บางทีอย่างโรงเรียนท่านเป็นเอกชนเนาะค่าใช้จ่ายก็อาจจะไม่เป็นภาระของผู้ปกครองมากแต่ถ้าโรงเรียนรัฐบางทีแค่ชุดนักเรียนทั่วไปเขาก็ยังจะไม่ค่อยจะมีเลยอะครับแล้วอย่างนี้ถ้าท่านเป็นผอโรงเรียนนั้นจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีครับ
ว่าตรงโรงเรียนมีหลายต่างสังกัดถ้าเป็นโรงเรียน สังกัดองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทุกอย่างฟรีหมดจนถึงถุงเท้า
อืม
ซึ่งแบบ จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลย ก็ไม่ใช่ว่า โดยเฉพาะโรงเรียนเอกชนต่างจังหวัดนะครับอย่ามองว่าโรงเรียนเอกชนต่างจังหวัดผู้ปกครองจะต้องมี เงินที่จะซื้อได้ต่อไม่ใช่ครับลง แล้วก็รัฐบาลเนี่ยโดยกระทรวงศึกษาธิการให้เงินอุดหนุน ในเรื่องของ เครื่องแบบนักเรียนอยู่แล้วคำว่าเครื่องแบบนักเรียนเนี่ยรวมแบบลูกเสือและเนตรนารี
ครับ
แต่ถามว่าแล้วมันแพงจริงไหมต้องไปดูครับว่าราคาที่ท่านซื้อมาเนี่ยซื้อจากที่ไหนอย่างไร นะครับต้องอธิบายให้เข้าใจนะครับแล้วว่าเครื่อง เครื่องหมายต่างๆเนี่ยเราติดเมื่อไหร่และเราต้องซื้อถูกไหมและที่สำคัญที่สุดต้องอธิบายให้เข้าใจว่าเครื่องแบบลูกเสือแต่ละ ชั้นปีใช้ถึงสามปี ไม่ได้เปลี่ยนทุกปีนะครับถึงแม้ว่าสัปดาห์ละหนึ่งครั้งแต่ใช้ถึงสามปีเพราะฉะนั้นความคุ้มค่าของเครื่องแบบลูกเสือมีอยู่
โอเค โอเค
ครับผมขอบคุณครับคุณคุณสรันฟังอย่างนี้แล้วพึงพอใจไหมครับ
ก็รู้สึกว่า ก็ก็ก็พึงพอใจนะครับแต่แต่ถ้าในมุมมองของผู้ปกครองนะครับถ้าใน อ่าผมขอใช้คำว่าถ้าในระดับปานกลางอย่างเงี้ยก็ยังพอซื้อได้แต่ถ้าในระดับที่ เขาเรียกว่าแบบเขาแทบจะไม่มีเลย
ใช่
ผมว่าเขาน่าจะมีปะเป็นปัญหาครับแล้วก็ถ้าชุดลูกเสือสามารถใส่ได้สามปี เด็กแต่ละคนความความเติบโตของเขามัน ไปเรื่อยๆครับในปีต่อปีปีต่อปี
โตเร็ว อ่า โตเร็วเปลี่ยนชุด
อันเนี้ยผมผมว่า ก็ต้องเปลี่ยนเข้าไปอีก ถูกไหมครับอย่างเช่นพวกถุงทงถุงเท้าอย่างเงี้ยครับ ใส่แค่ไม่เท่าไหร่ก็ต้องเปลี่ยน
ครับ
สำหรับคนไม่มีเขาก็ไม่มีที่จะซื้อจริงๆ ถูกไหมครับ
ซึ่งซึ่งตอนนี้ทางทางท่านผอสายันกับท่านดรภัทรโรจน์ก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนี้ก็ได้ แต่ในโรงเรียนในเชิงปฏิบัติเนี่ยบอกว่าผมผมถึงบอกในเชิงปฏิบัติบางทีเขาไม่อารมณ์อร่วยแบบที่ท่านผอกับท่านดรพูดนะสิครับ
อืม
ยังไงเด็กก็ต้องใส่อ่ะอันนี้อันนี้จะแก้ในเชิงปฏิบัติการยังไงครับท่านผอท่านดรครับ
ใช่ครับ
เชิญท่านผอสายันก่อนดีไหมครับในฐานะที่อยู่ตรงนี้
เออวิธีแก้ของผมนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้ทีมงานของผม พวกกันนะฮะก็ช่วยเหลือกันพอสมควรนะครับ วิธีที่ผมเคยทำอยู่ตั้งแต่สมัยเป็นเป็นหัวหน้ากลุ่มมาเป็นผอสำนักนะครับ ก็คือการการรับบริจาคชุดลูกเสือจากโรงเรียนที่เอ่อเขามีฐานะดีนะครับ
อื ม
โรงเรียนใหญ่ๆนะครับ โรงเรียนสวนกุหลาบโรงเรียนเทพศิรินทร์โรงเรียนเตรียมอุดมโรงเรียนที่เขามีลูกเสือนะครับนะแล้วก็เด็กเหล่านี้เด็กที่มีตังค์หรือโรงเรียนเอ่อเอกชนใหญ่ๆนะครับโรงเรียนในตระกูลพวกอัสสัมชัญพวกเอ่อเซนต์อะไรต่ออะไรต่ออะไรพวกนี้นะ พวกนี้เขาจะมีชุดเหลือทิ้งมหาศาลเลยนะครับ เราก็จะไปขอมาแล้วซักให้สะอาด
อืม
แล้วก็ไปไปมอบให้กับเด็กโรงเรียนที่ยากจนนะครับ
ครับ
แล้วก็เอามาใช้ได้ เอ่อไม่ใช่เฉพาะเครื่องแบบลูกเสือเฉพาะเสื้อกางเกงนะครับเข็มขัดรองเท้าถุงเท้าเด็กเนี่ยเขาเขาเลิกใช้แล้วเขาก็ทิ้งหมดเลยนะเขาไม่รู้จะไปไปไหนนะครับ
ได้หมดเลย อื
เยอะมากผมเองผมก็รวบรวมนะครับแล้วก็ไปบริจาคให้น้องๆ
ม โครงการนี้ยังมีอยู่ไหมครับท่านผอครับ
นะที่ พอสมัยสมัยนี้ผมไม่ทราบแล้วเพราะว่าผม
ไม่มีแล้ว
ปกติไป
<laughs> อาจจะลดสายหัว
แต่ตอนนี้มีมีมีพวกพวกคนนะครับที่เป็นประธานเอ่อประธานสมาคมเด็กวัดนะครับนะ ซึ่งก็คือว่าที่ดรไตรรัตน์นะครับนะซึ่งเป็นเลขาธิการของโรงเรียนวชิรวุฒิวิไลนะครับนะของสมาคมศิษย์เก่าวชิราวุธเนี่ยท่านก็กำลังรวบรวมนะครับให้สโมสรลูกเสือทั่วประเทศเนี่ยช่วยกันบริจาคชุดในราคาถูกคือราคาชุดละสามร้อยห้าสิบบาทใครจะบริจาคกี่ชุดก็ได้แล้วก็จะรวบรวมแล้วก็ไปมอบให้กับโรงเรียนที่เดือดร้อนนะครับ
ครับ อ๋อเยี่ยมเลยครับยอดเยี่ยมเลยครับ
ตอนนี้ตอนนี้กำลังการดำเนินการเนี่ยกะว่าจะได้สักหมื่นหรือสองสองหมื่นชุดนะครับก็จะช่วยแก้ปัญหาได้บ้างนะครับ
ครับ โอ้
ท่านภัทรโรจน์ครับ ในฐานะผอ.โรงเรียนแก้ไขปัญหานี้ยังไงดีครับถ้าอย่างที่คุณสรันบอก
คิดแทนโรงเรียนอื่นให้นิดนึงครับ
ผมมองคิดว่ายังไงก็เครื่องแบบลูกเสือยังมีความจำเป็นนะครับแต่ต้องอธิบายไปลึกๆก่อนในในหัวข้อถัดไปที่เรากำลังจะคุยกันต่อไปจากนี้นะ
อืม
ว่ากิจกรรมจำเป็นหรือไม่
อ่าโอเค
กิจกรรมแล้วมันจะไปตอบว่าทำไมต้องมีเครื่องแบบลูกเสือ
ก่อนจะไปตรงนั้นท่านดรแอะครับดรเลิศจันทาครับในฐานะที่ผ่านวงการลูกเสือในระดับสากลผมอยากจะให้ท่านช่วยแบ่งปันมุมมองเรื่องชุดลูกเสือในระดับสากลเขาเป็นเหมือนประเทศไทยไหมหรือเขาเป็นยังไงกันครับ
ค่ะก็ถ้าเป็นในระดับสากลนะคะเขาก็จะเป็นอย่างที่ท่านดรภัทรโรจน์บอกคือเขาจะใส่แค่ตอนพิธีเปิดพิธีปิดเท่านั้นเองคือตอนแค่ตอนที่มันเป็นแบบเป็นงานทางการแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเวลาปกติเขาก็จะใส่เสื้อใส่ชุดชิวๆมีผ้าผูกคอเป็นเป็นสัญลักษณ์อันเดียวที่แบบบ่งบอกว่าโอเคเราเป็นลูกเสือด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะที่มันจะเป็นบอนระหว่างกันว่าโอเคเราเราเป็นพี่น้องลูกเสือเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าชุดลูกเสือของแต่ละประเทศก็จะ
อืม อืม
อ่าสีไม่เหมือนกันแบบไม่เหมือนกันความซีเรียสก็จะไม่เหมือนกันส่วนใหญ่แล้วถ้าพื้นฐานของเป็นเป็นประเทศอยู่ในภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกจะมีความ มีความ strict หน่อยๆเนาะดรภัทรโรจน์คะเหมือนกับเหมือนกับบ้านเรานี่แหละซึ่งมันก็อาจจะมาแบบมันอาจจะเป็นเพราะพื้นเพของบ้านเราที่จะมีความ strict กับยูนิฟอร์มอะไรเงี้ยแต่อยากจะแชร์มุมมองนี้ค่ะว่า จริงๆแล้วเนี่ย ยูนิฟอร์มลูกเสือเนี่ยมันมันแค่เป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งอะ
อืม
ของกิจกรรมพัฒนาเยาวชนเท่านั้นเอง
โอเค
อย่างในมุมมองของแอปพอดีแอปจบปริญญาเอกด้านด้านลูกเสือเนาะแอปเอากิจกรรมลูกเสือไปเทียบกับทักษะศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแอปก็มาเทียบหมดเลยว่า
อืม
ไอ ไอทุกๆ component ไอทุกๆส่วนประกอบของลูกเสือเนี่ยมันไปตอบโจทย์การพัฒนาเยาวชนได้ยังไงอย่างตัว ตัวยูนิฟอร์มคือชุดลูกเสือนะคะก็เป็นตัวหนึ่งที่จะสอนเรื่องของการพัฒนาเยาวชนในแง่ของการมีระเบียบวินัย
ครับ โอเคครับ
อ่ะและและและ
ครับ
มันจะเป็นอีกอันก็คือมันจะช่วย เอ่อมันมีที่มาว่าทำไมทุกคนใส่ชุดยูนิฟอร์มเหมือนกันหมดคือต้องการจะบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไรคุณจะมาจากไหนคุณจะรวยคุณจะจนอะไรไม่รู้ล่ะคุณใส่ชุดนี้ปุ๊บเราทุกคนคือเท่ากันหมด มันก็มี concept ของมันคราวนี้
ครับ
ถ้ามาเทียบในประเทศเราถามว่ามันดีไหมเอ๊ะว่าความหมายของมันยังดีแต่ว่าเราต้อง เราต้องคงความความหมายให้มันในระดับหนึ่งว่าเฮ้ยความหมายมันประมาณนี้มันเป็น tools อย่างหนึ่งนะในการที่จะแบบบอกสอนให้เด็กรู้ว่าเฮ้ยหัวจดเท้ามันต้องมีทั้งหมดสิบชิ้นเหมือนเป็นการสอนความรับผิดชอบให้กับตัวเด็กว่าเหมือนคุณตื่นมาคุณต้องแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
เหมือนวันนี้คุณใส่ชุดพละนะคุณต้องใส่ใส่เสื้อพละกางเกงพละใส่รองเท้าพละนะคุณใส่ชุดนักเรียนคุณต้องมีตาโรงเรียนนะคุณต้องมีเข็มนะมอต้นมปลายต้องมีนะใส่เข็มขัดนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นการสอนระเบียบวินัยซึ่งมันเป็นแบบ
อืม
เหมือนเป็น
เป็นเครื่องมือเป็นเครื่องมือในการสอน
เป็น เออมันเป็นมันเป็น ใช่ซึ่งมันเป็นการสอน
เป็นสื่อการสอน
มันเป็นการสอนนิสัยพื้นฐานของเด็กที่กำลังเติบโตเพราะเวลาเราโตขึ้นมาในพอเราโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยมันยังมีข้อจำกัดอีกเยอะแยะมากมายมันจะมีข้อจำกัดของบริษัทขององค์กรของการทำธุรกิจถูกไหมคะอันนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของการสอนเด็กอะ
อืม โอเค ครับ
แต่เอ๊ะก็เลยมองว่า
โอเค
มันสำคัญแต่ว่าเราต้องให้ความสำคัญมาในระดับหนึ่งที่ไม่ใช่ว่าถ้าไม่ใส่คุณตกเลยอันนี้ก็เกินไปมันอาจจะแบบแค่ว่าคุณถ้าคุณไม่ใส่เอ้ยอนุโลมเข้าใจได้เอ้ยคุณมีข้อจำกัดประมาณนี้เอ้ยเข้าใจได้แต่ถ้าเกิด
ครับ
เด็กยังทำกิจกรรมเต็มที่ มีผ้าในกระชิบอันเดียวเด็กทำกิจกรรมเต็มที่เรียนรู้ได้เหมือนเดิมมันก็โอเคอะแต่ถามว่าสำคัญไหมมันยังสำคัญ
ก็โอเค โอเค
ครับผมโอเคงั้นพอเห็นภาพนะครับในช่วงแรกเราคงเห็นภาพว่าชุดลูกเสือสำคัญหรือไม่สำคัญนะครับเดี๋ยวเรามาชมในช่วงต่อไปว่าหลักสูตรของมันควรจะเป็นยังไงแต่เราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งครับ